วันนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการกาฬสินธุ์ ตามคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารกองทุน ได้แต่งตั้งคณะกรรมการการโรงพยาบาลศูนย์หรือโรงพยาบาลทั่วไปในจังหวัดจากเดิมคือนายแพทย์ สมคิด 3 กรรมการและเลขานุการ ท่านปลัดองค์การ ซึ่งท่านก็ได้ย้ายโอนจากตำแหน่งนายอำเภอครับ 2 แนวทางการพัฒนางานด้านการส่งเสริม กับผมพร้อมที่จะส่งเสริมและสนับสนุน การพัฒนาผู้สูงอายุ เด็กและเยาวชนในจังหวัดกาฬสินธุ์ ให้มีคุณภาพการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการและผู้สูงอายุในจังหวัด ที่ก่อให้นี้เป็นการประชุมเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ ตามกรอบงบประมาณ ที่คุณนะครับ ทีนี้ ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่2ครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ หาครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะ เป็นต่อสุขภาพระดับจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ที่มาของกองทุนและวัตถุประสงค์ของกองทุนก็สมรรถภาพทางการแพทย์ได้อย่างครอบคลุมทั่วถึงและเป็นธรรมค่ะและก็ตามประสงค์ค่ะ ในการประชุมก็จะมีการประชุมที่ผ่านมามีการประชุมคณะ กรรมการบริหารและคณะอนุกรรมการจำนวน 4 ครั้งด้วยกันนะคะเป็นที่ประชุมได้กำหนดออกมาเป็น 4 กิจกรรมหลักนะคะ ตามระเบียบวาระนะคะในตารางก็ประมาณทั้งสิ้น 400,000 บาทสัดส่วนก็คือ 10% นะคะกิจกรรมตรงนี้ก็คือเป็นงานทางนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ งบประมาณก็คือ 1,800,000 บาทคิดเป็นสัดส่วนป่วยผู้พิการคนสูงอายุในจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับการบริการอย่างต่อเนื่องทางการแพทย์นะคะแล้วก็ภาคีเครือข่ายนะคะ ในการดูแลฟื้นฟูสมรรถภาพแบบบูรณาการค่ะ